จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิจ้า ของวันที่ 14 ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะ ถึงสองรอบ ถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจจากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้า ของนิเคอิที่เฮาให้ไปวันที่ 13 ธันวาเนาะ ว่าทั้งสองรอบออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ รอบเช้าเฮาก็ให้ไปฟัน 1 วิ่งรูด 2 กับ 1 ผลที่ออกมาบนออก 668 ล่างออก 91 จ้ะ เฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัวฟันวิ่งรูด 1 ก็ออก 91 เป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะ สำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ สำหรับรอบเช้าเฮาก็เข้าล่างกันไป ก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะ สำหรับผลรอบบ่าย ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปเนาะ ฟัน 7 วิ่งรูด 8 กับ 7 ผลที่ออกมาบนออก 049 ล่างออก 72 จ้ะ เฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัวฟันวิ่งรูด 7 ก็ออก 72 ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะ สำหรับรอบบ่าย ผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอลจ้ะ ได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่เนาะจ้ะ เฮาก็เข้าล่างกันไป ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้ว ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 14 ธันวาเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะ เฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 14 ธันวาเนาะจ้ะ เฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่า ทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายจ้ะ ก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น 5 5กับเด่น6จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้52 53 54 55จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้65 64 63 62จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของรอบบ่ายก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้09 08 07 06จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้19 18 17 16จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิ กันไปทั้งสองรอบเลยนะจ๊ะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า